อ่ะ บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่วันจันทร์ที่ 13 ตุลา 2568 เบิ่งผลวันศุกร์ที่ 10 กันก่อนพี่น้อง สามตัวบนนะพี่น้องนี่ 318 ล่าง 73 นะพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเลขหกตัวก็ได้นี่พี่น้องนี่ ของพ่อผู้ใหญ่นี่บ่เข้าพี่น้อง หลุดหมด 37 อยู่เฮียงกันลองซองบ่จับ 73 36 บ่จับอยู่ บัด 73 บัด 37 บัดบ่จับเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออก 73 นี่ เห็นบ่ 37 73 บ่จับ ก็ซั่นก็สิเข้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บอกทุกงวดล่ะ เพิ่นว่าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอง คือเพิ่นเว้า คือเพิ่นเขียนบอกมานี่ล่ะ เพราะว่าลายมือพ่อผู้ใหญ่ก็ให้เบิ่งทุกงวดอยู่ ไม่ชอบก็จับเอง เพิ่นสิเว้า เพิ่นสิบอกทุกงวด ก็สิให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ลายมือเพิ่น 13 ตุลา เลขสามตัวนี่บางงวดก็เพิ่นก็ให้มา บางงวดเพิ่นก็บ่ให้ตัวนี้ งวดนี้หังจับคู่หน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง วันจันทร์ 13 ตุลา 68 ลาว วิ่งบนล่าง 6 กับ 7นี่ เพิ่นเน้น 7 เน้น 7พี่น้อง แล้วทีนี้มาเบิ่งเลขวิน เลขวิน 12 40 95 นี่ล่ะเลขวิน สีของนง สีของนงมาไปกับตัวหนังสือเลย จับคู่ 72 71 72 71 79 64 65 64 65 บ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับให้ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นจับให้แค่ห้าคู่ มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ 972 972 แตกสามตัวนะ 472 โอ้ ผิดแต่หลักร้อยตัวนี้ 472 หลักร้อยนี่ 9 กับ 4 ตัวนี้ หลักร้อย 9 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อย 9 กับ 4 ส่วนตัวเน้น 72 71 64 72 71 แล้วก็ 64 เลขห้าคู่ เลขห้าคู่พ่อเพิ่นเน้นให้ที่สามคู่เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ 13 ตุลา 2568 ลาวพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่ง 6 กับ 7 เพิ่นเน้น 7 ส่วนเลขวินนี่ก็ 12 40 95 จับคู่ 72 71 79 64 65 เพิ่นเน้น 72 แล้วก็ 71 แล้วก็ 64 สามตัว 972 472 ผิดแต่หลักร้อยเนาะพี่น้อง หลักร้อยนี่ 9 กับ 4 บ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอาวินเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผม เอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม